บัตรพี่น้องเอ้ย กลัวคนจะมาขโมยเอา <coughs> ใหญ่อยู่นะนี่ ต้นเหง้ามันน่ะใหญ่อยู่ ไม่ใช่น้อยๆ นะนี่ จะเข้าคุถังนู่นน่ะ ดูสิ ช่างใหญ่จะไหวไหมเนี่ย คนเดียว ขาก็ไม่นั่น โอ้ มันใหญ่จริงๆ นะ เสาต้นนี้เนี่ย ทีแรกนึกว่ามันเล็กๆ โอ้ สำพอเขาจังอยากเอาไปทำเสาบ้านแล้วนี่ พี่มาจับไกลๆ พี่มันจังสิเบา เดี๋ยว เอา นั่น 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 คอยเคียงเขาคือเอา อันนี้ก็คุ้ยเอา เขาหัวคนนี่ เอือ พู้นเสียงเพลงบุญสงกรานต์ บ้านใดน้อทางคุณ ไหวไหม ใกล้ความจริงแล้ว เหง้ามันขึ้นแล้ว เออ
โอ้ย
<laughs> ตกใจหมดเลยบ่
ว้าย ว่ามันหนักเลย
<laughs> บ่แล้วพัดเบาบ่
เบาหนึ่ง
<laughs> พัดทุ่มแฮงจนว่าสิหงายหลัง
มัน
เกือบทับขาตัวเอง อ้าว ได้คลิปเด็ดแน่ ถ้าทับขาตัวเองเนี่ย
ซ้ำกันดิ ซ้ำโซ่กันดิ
<laughs> บ่ลบคลิปแน่นอน เออ ไปแล้ว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้กระโพนต้นข้อเด้อนี่ โอ้ เกือบ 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 เกือบพลาด หมากข้อ หมากพ่อ หมากส้มพ่อ บ่มีเนาะ หมาก เขาเอิ้นหมากข้อบ่ หมากอะไร กินแต่ได้แต่น้อยนะหมากอันนี้ พวกเขามาดำไฮ่ดำนาเขาปูสาด
ดอก ดอกอันนี้นะ
ฮะ
ดอกแล้ว
บ่สมควรเอามันบ่ <laughs> โอ้ย คันมันดิบๆ แห้งสิเอาขึ้นบ่ได้เลยอีโพ แม่นบ่ คันดิบนั่นจ้างก็เอาไปบ่ได้ อันนี้ขนาดมันแห้งสนิทล่ะ ภาคแห้ง
มักชั่วหลายขนาดนี้
รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา อยู่ งามแท้ปะ งามแท้ปะ โอ้ เพิ่นสิไปอยู่บ้านบะตัวนี้ เสาต้นนี้ โอ้ ต้องเฮ็ดเสาโซ่ทางหน้าแล้วนี่ งามปะนี่ หาหมู่ให้มันเหมือนมันนี่ พูดนะ ทางนี้ แฮงงาม เกียนมานี่ โอ้ย เส้นผ่าศูนย์กลางพู้นนะ เกือบ 30 เซน โอ้ ได้คักขนาดเลย มัดใส่ใส่บัดนี้ มัดใส่มือจับรถ นี่เด้ มองนี่ นี่ นี่ อยู่แน่ ถ้ามัดมองนี่ มันเกี่ยวหลายโพดบ่ แล้วเอาขึ้นได้สบายใจแล้วบัดนี้